6 รถเก๋งหลักหมื่น 1 รถเก๋งจัดไฟแนนซ์ได้ท่านไหนสนใจรถเก๋งอยู่ตามเข้าไปดูในคลิปกันได้เลยครับ มาดู Honda Jazz 1.5 ครับ รถปี 2004 เจ้าของลำดับที่ 2 เครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซี เกียร์ออโต้ 7 สปีด เกียร์เปลี่ยนนิ่ม เลขไมล์ 240,000 กว่าครับ รถไม่เคยติดแก๊สใช้น้ำมันล้วน สีสันมีริ้วรอยตามการใช้งาน แต่เท่าที่ดูฝากระโปรงหน้าเหมือนจะด่างๆหน่อยนะครับ ภายในสวย แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า วิทยุเดิมโรงงาน ภาษีปี 68 หน้าหลังเดิมรถพร้อมใช้งาน ขายสดเท่านั้นครับ เจ้าของระบุไว้ขายตัดตามสภาพ ราคาที่เปิดไว้ก็คือ 79,000 บาท ก็ลองไปต่อรองกันที่หน้ารถดูครับ หลังจากที่ดูรถตัวจริงและเอกสารตัวจริง และก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ รถคันนี้อยู่ซอยนวมินทร์ 74 กรุงเทพมหานคร อยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ คันนี้เป็น Mazda 2 ครับ รถปี 2011 เครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ออโต้ ไม่เคยติดแก๊ส แอร์แบ็กคู่ รถสีสันสวยเงาทั้งคัน เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี ขับดีไม่มีดัง หน้าหลังเดิม ภายในเบาะหนังดำสวยสะอาด แอร์เย็นฉ่ำ ภาษีไม่ขาด คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 83,000 บาทนะครับสนใจก็ลองไปต่อรองกันหน้ารถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถดูก่อนแล้วค่อยไปดูรถครับ ตรวจสอบรถและเอกสารตัวจริงให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ คันนี้อยู่รามอินทรา 117 กรุงเทพมหานครครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Toyota Vios กันครับ คันนี้เป็นรถปี 2008 ข้อมูลเจ้าของลงไว้ว่าเครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้สภาพดี เล่มทะเบียนเอกสารพร้อมโอน แค่นี้เลยครับ ปีภาษีไม่บอก ขอดูจากเล่มครับ หรือสอบถามกันดูครับ แล้วก็อื่นๆติดแก๊สหรือไม่อะไรพวกนี้ก็ต้องไปเช็คไปตรวจสอบดูนะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 79,000 บาทครับ ที่แน่ๆคืออยากให้ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถก่อนครับว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพอื่นๆเป็นยังไงตรวจสอบในเล่มด้วยครับรายละเอียดต่างๆหน้า 18 ด้วยนะครับ คันนี้อยู่ในเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ต้องติดต่อเจ้าของนะครับผมหามาให้ชมเท่านั้นเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วครับ มาดู Toyota Corolla 1.6e รถปี 2006 กันครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้นะครับไม่เคยติดแก๊สรถสวยพร้อมใช้ เลขไมล์ 235,000 กว่าโลครับ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นความร้อนปกติ แอร์แบ็ก ABS มีดิสเบรก4ล้อ เบาะหนังแท้สีเบจมีกล้องถอยหลังครับ สีเต็มสีเงางามทั้งคันพร้อมใช้งาน ช่วงล่างดีเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัง เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ยังอยู่ครบ ภาษีมีนาปี 69 นะครับก็แสดงว่าเพิ่งต่อให้ เอกสารครบพร้อมโอนคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 79,000 บาทครับ ขอวิดีโอคอลดูรถเป็นเบื้องต้นตรวจสอบรถว่ามีจริงหรือไม่แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายทำสัญญากันนะครับ คันนี้อยู่ตัวเมืองจังหวัดปทุมธานีครับท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปนะครับ คันนี้เป็น Nissan Cedric 3.0 ครับรถปี 1990 ครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้ รถขับได้ไม่มีเวลาขับจริงๆท่านใดชอบจริงๆมารับไปดูแลต่อได้เลยครับ ว่างั้นแค่นี้เลยนะครับไม่มีข้อมูลอื่นราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 69,000 บาทครับ รถอยู่บางกรวยนนทบุรีครับ ท่านไหนสนใจลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนที่จะไปดูรถกันนะครับ แล้วก็ไปดูรถตัวจริงตรวจสอบรถและเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยครับติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่เครื่องยนต์เท่าไหร่อะไรก็ตรวจสอบดูเลยครับขอดูเล่มครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับผมหามาให้ชมเท่านั้นเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วครับ มาดู Toyota Crown กันครับ คันนี้เป็นรถปี 1994 ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือเครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ออโต้ พร้อมโอน ขับได้ 2 ระบบ แอร์เย็น ไม่มีผุ ทะเบียนขาด 2 ปีนะครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 49,000 บาทครับ รถอยู่ห้วยกระเจากาญจนบุรี ท่านไหนอยู่แถวนั้นสนใจแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารกันให้ดีๆ แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ จะให้ดีก็คือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงครับ ต้องการข้อมูลต้องการขอวิดีโอคอลติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับ ช่วงบอกทริค จะซื้อรถมือสองควรตรวจสอบยางรถยนต์นะครับ อายุและสภาพของยางคือสิ่งที่เราต้องรู้ครับ ถ้ามีอายุเกิน 2 ปี สภาพไม่ค่อยดีแล้ว นั่นคือเราต้องเสียทางในการเปลี่ยนนะครับ หรือถ้าสภาพดีอายุก็ไม่ควรจะเกิน 4 ปีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ